วันนี้นะคะเราก็จะส่งท้ายนะคะรายการแลรูสมิแรค่ะนะคะ ซึ่งนะคะเราจะส่งท้ายกันด้วยบรรยากาศค่ะอันอบอุ่นนะคะ วันนี้ต้องต้องบอกว่าคุณสาวนีต้องเป็นโอกาสพิเศษเลยทีเดียวนะคะที่นะคะเราชาวมอปัตตานีนะคะรวมถึงชาวแลรูสมิแรนะคะจะขอบคุณนะคะน้องหนุ่มของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่ง
เซอร์ไพรส์นะคะ
นะคะเซอร์ไพรส์น้องหนุ่มค่ะน้องอนุภาพด้วงนิ่มค่ะน้องหนุ่มของเรานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะทำงานเหน็ดเหนื่อยกับเรากันมานะคะเป็นช่างเทคนิคค่ะของรายการแลรูสมิแลนะคะซึ่งน้องหนุ่มนะคะก็ได้รับการบรรจุค่ะเป็นข้าราชการหมาดๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม สด ๆเลย
ก็ขอแสดงความยินดีค่ะกับน้องหนุ่มนะคะในโอกาสนี้ด้วยนะคะก็
ค่ะ
ไปที่ทำงานใหม่นะคะแล้วก็การงานมั่นคงค่ะนะคะก็ขอส่งความปรารถนาดีแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องหนุ่มนะคะซึ่งก็นะคะเป็นความปรารถนาดีนะคะจากทีมงานค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรภาคไมตรีพันธ์นะคะหรือว่าผช.โอมของเรานะคะรวมถึงในส่วนของหัวหน้าเปิ้ลเนาะหัวหน้านะคะในส่วนของศูนย์เทคโนโลยีนะคะของมอปัตตานีสำนักวิทยาบริการนะคะแล้วก็ทีมงานของมอปัตตานีทุกๆคนนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องหนุ่มค่ะเราจะนะคะส่งเข้าสู่ภาพบรรยากาศนะคะของ
ค่ะ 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 ค่ะ
น้องหนุ่มตรงนี้ค่ะนะคะแล้วก็นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูช่างเทคนิคนะคะ
ใช่ค่ะนะคะให้ดูน้องหนุ่มก่อนนะคะก่อนที่เราจะ
น้องหนุ่มของเราช่างเทคนิคนะคะ
จากลาไปค่ะนะคะวันนี้นะคะ
ค่ะทักทาย ทักทายผู้ชมหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะทักทายผู้ชมนิดนึงค่ะน้องหนุ่มนะคะ
ค่ะนี่คือน้องหนุ่มนะคะเป็นช่างเทคนิคของเรานะคะ
ค่ะตอนนี้เป็นข้าราชการต้องบอกว่าเป็นข้าราชการที่ไหนคะข้าราชการป้ายแดงเลย
อาไป
ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องหนุ่มด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการค่ะ
อา ค่ะ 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 และดิฉัน เสาวนี ดาโอ๊ะค่ะ
ค่ะรวมถึงนาแขกที่มาร่วมรายการกับเรานะคะก็ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะเก็บบรรยากาศเหล่านี้บรรยากาศดีๆนะคะติดตามกันใหม่ค่ะได้ใน อี พี ต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์